ลาบเทาจ้า ลาบเทาลาบเทาเห็ดแบบสุกเด้อนี่เด้อลาบเทาใส่ป่นปลาป่นกบ ซุปหน่อไม้แก้วผักพื้นบ้าน อืม
อืม
มาแม่แม่
อืมกิน
เบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งนอนกิน แล้วเบิ่งนอนนอนเบิ่งดูกิน ป๊าดปุ่นน่ะ ซีมก่อน อืม ไผ่ไผ่ไปใส่ไผ่ไม่ได้ไผ่
มันนอนมันลุกถึง
เจียว
มันลุกไปสิ
อืม ซุปหน่อไม้เนาะกินบ้านๆ อืม อืม ผักพื้นบ้านดอกค่ะ
กินเบิ่งก่อน
อืม ลาบเทา
ตั้งเป็นห่อบุญปากเนาะ
อืม
ตลาดของถมมันไหนบึง
ตลาดของสม
บึงตลาด มันราคา เสียน้อยมัน
บึง
อืม มันราคาก็ไปเปิดของเสียน้อย
อืม ผักเพียว ใช้ลูกโดดน้ำ ลาบเทา อืม ลวก ผู้เฒ่ากินข้าวบ่แซ่บบ่มีแขวหยำ
อืม
อืม ให้ใส่ลูกโดดให้แซ่บ ซุปหน่อไม้ ดอกค่ะ
บ่อึดบ่อยากว่าซั่นบ่มีคนต้มกิน
อืม
พูดซะ ผักนางอังหยา
ลาบเต้ม ป่นปลา ปลากับกบ อืม ตะไคร้ใส่
อืมเฮ็ดจั่งซั้นล่ะมื้อคืนจั่งซี้
ใส่ตะไคร้ใส่ มันก็ขึ้น
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมื้อคืนบักน่ะ
อืม อืม อันนี้ไม่เป็นเท้าเอียงก่อน
อันหนึ่งมันสิ
เป็นสิน
อันเส้นนี้เซาเก้า
อืม
เซาอันหนึ่งมันเป็นเซาขี้ไคน้ำ
อืม
อีหนึ่งมาขายให้กูนั่น ฟักก็บ่ขาด
อืมอืมเท้าเก่าจัง
อืม
พอยดี
นั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นเซาเส้นนี่เซาเก้าสำหรับเฮ็ดแล้วมันสิเขียวมาจั่งซี้ล่ะคันสุกนี่
อืม อืม
คันบ่สุกมันสิเขียวแรงแม่นบ่
เฮ็ดอยู่
จั่งว่า อั่น มึงแต่มึงฟักเขียวแรงบ่
สาหร่ายอีสาน อันหมู่หนึ่งที่เป็นเส้นๆน่ะเขียวๆนั่นมันเท้าอันนั้นอยู่แล้ว
เซาเก้าเว้ย
อืม
มันคือเส้นผมอะน่ะ
อืม
อันนี้